ด่วนโมเดลเปลี่ยนกระทันหันฝนเลื่อนวันตกเป็นวันพรุ่งนี้วันแรก สามภาครับมือฝนตกหนักแรงพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนฝนที่จะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก สิบห้า มิถุนายน จนถึง สิบเจ็ด มิถุนายน และในด้านของการแจ้งเตือนฝนชุดต่อไป ฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้า สิบ วันล่วงหน้า ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟัง ในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้ ในด้านของโมเดลโชว์ว่าจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเริ่มเข้ามาวันนี้เป็นวันแรก สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดโมเดลปรับใหม่แล้วนะครับ จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในวันพรุ่งนี้ สิบห้า มิถุนายน จนถึง สิบเจ็ด มิถุนายน แต่ในรอบนี้ฝนก็ยังไม่มากเลยนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไปเลย สิบสี่ จนถึงสิ้นเดือนนี้ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะเพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังไม่มากนะครับ ในหลายพื้นที่เลย หลังจากนี้เป็นต้นไป จะต้องเผชิญกับสภาวะของฝนทิ้งช่วง ฝนทิ้งช่วงคืออะไร ฝนทิ้งช่วง ไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลยนะครับ ในด้านของการตก จากที่ตกถี่หน่อย ก็จะตกห่างออกไปเรื่อยๆ แต่โดยที่สำคัญนะครับ ในด้านของปริมาณที่ตกก็จะน้อยนิด ตกแต่ละครั้งจะไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม จากเดิมที่ตกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง หรือตั้งแต่ สามสิบ นาทีขึ้นไป ก็จะตกเพียงน้อยนิด ประมาณ หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที และส่วนมากที่ตกก็จะไม่ถึง ห้า นาที ที่ด้านของฝนที่ตกก็จะตกแบบวิ่ง บางครั้งเมฆมืดมา ดันอ้อมไปอ้อมมา อ้อมซ้ายอ้อมขวาอ้อมหน้าอ้อมหลัง แต่ผลสุดท้ายแล้วก็ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลย จากการคาดการณ์ของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ซึ่งนะครับ ในด้านของปริมาณสี ในแถบของฝนของการคาดการณ์ที่ขึ้นนะครับ ก็มีด้านของโมเดลโชว์จริง แต่ปริมาณฝนจะไม่มากนะครับ เราจะดูในด้านของการกระจายตัว ซึ่งสีที่ขึ้นจะขึ้นแบบเป็นกระจุก ไม่ได้ขึ้นแบบกระจาย ไม่ได้ขึ้นแบบปูพรมในทุกพื้นที่นะครับ การขึ้นของสี เป็นสีที่อ่อนและจางมากเมื่อเทียบกับในช่วงต้นของฤดูฝนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในสัปดาห์แรก ดังนั้นนะครับ สีที่ขึ้นโชว์ไม่อาจจะบ่งบอกว่าเป็นปริมาณฝนอย่างเดียว ซึ่งก็จะรวมไปทั้งเมฆที่ก่อตัว แต่ปริมาณฝนที่ตกจริง ในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามา ไม่มีกำลังแรงนะครับ จึงมีกำลังอ่อนจนถึงปานกลาง ฝนที่ตกโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนเล็กน้อย อาจจะมีบ้างบางพื้นที่ที่เป็นฝนปานกลาง หรือฝนตกหนัก แต่ในด้านของการตกแช่ ตกนาน จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ จากนี้ไป สิบสี่ มิถุนายนจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงแม้ว่าในวันพรุ่งนี้ฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นก็ตาม แต่ก็เพิ่มขึ้นเป็นบางจุด บางพื้นที่ โดยส่วนมากฝนที่ตกเป็นบางจุดบางพื้นที่ ก็จะตกแต่บริเวณพื้นที่เดิมๆ บริเวณพื้นที่ที่มีความชื้นเดิม ความชื้นสะสม บวกกับความร้อนที่มาปะทะนะครับ จึงทำให้เกิดเป็นฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ แต่ก็ไม่มากเช่นเดิมนะครับ ฝนในเดือนนี้ ส่วนการพยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝนและแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ จากในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง ปริมาณฝนตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร จนถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร คือบริเวณพื้นที่ จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนและตาก เฝ้าระวังปริมาณฝนตกหนัก ฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ซึ่งก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ เมื่อเทียบกับพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยแล้ว ในหลายพื้นที่ก็ยังประสบพบเจอกับสภาวะของฝนทิ้งช่วง ดังนั้นฝนที่เพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นสามภาค คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุม ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือ รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะทางตอนบน และภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุม โดยเฉพาะนะครับ บริเวณพื้นที่ทางตอนล่างๆ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือ ในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และชัยภูมิ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดสงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ